อากาศร้อนแล้ว
โอ้ เริ่มร้อนแล้ว ร้อนเหงื่อออก อันนี้ขี่ได้ไหมนี่
ขี่ได้ได้ สตาร์ทขี่เลย
เนาะ
เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ทำคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมา พริกซุปเปอร์ฮอตนะครับ ตอนนี้ ต้นพริกก็ โอ้ออกเป็น พริกสีเขียวโอ้เต็มไปหมดเลยครับ แต่ละต้นแต่ละต้นนี่ดกมากเลย เดี๋ยวผมจะ พาชม ต้นพริกนะครับที่ตอนนี้ออก พริกออกมาเป็นเม็ดสีเขียวนะครับ นี่ครับสีเขียวนี่เต็มไปหมดเลย อือหือ งานดกจริงๆครับ นี่ สีเขียว อ่าตอนนี้ยังไม่ได้ เก็บพริกนะครับจะต้องปล่อยให้มัน ออกเป็นสีแดงก่อนนะครับ เขาบอกว่าก็จะใช้เวลานาน นานอยู่เหมือนกันนะครับก่อนที่จะ พริกจากสีเขียวจะเป็นสีแดงนะครับ โอ้โห เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย อืม สีเขียว เม็ดสวยงามมากยาวใหญ่นะครับ ในพื้นที่สิบห้ากว่าไร่นะครับที่ปลูกไว้ ใช้สปริงเกอร์ทั้งหมดถึง หนึ่งพันห้าร้อย หัวเลยนะครับ ที่อยู่ในสวนพริกซุปเปอร์ฮอตนี้นะครับ ตอนนี้ก็ออกเป็น พริกสีเขียว โอ้เต็ม ต้นไปหมดเลยนะครับ เราจะมองอย่างนี้ก็จะมองไม่เห็นแต่ว่าถ้าเราโค้ดเข้าไปใกล้ๆนี้เราจะ มองเห็น พริกสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับ อือหือ ถ้าเอาไปขายก็คงจะได้ หลาย กิโลเหมือนกันนะครับนี่ นี่ ทุกต้นนะครับ มีพริกเต็มไปหมดเลย แต่สีเขียวนี่เขาเขาเขาไม่เก็บนะครับก็จะรอให้ออกเป็นสีแดงก่อน เราถึงจะเก็บไปขาย นี่ต้น ต้นเล็กๆนะครับต้นเล็กๆขนาดเนี้ยนะครับ ก็ยังมี พริกสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ น่าสนใจไหมครับ น่าปลูก ขายกันนะ ทุกต้น มี พริก เต็มไปหมดเลยนะครับ ซุปเปอร์ฮอต โอ้ เยอะเต็มไปหมดเลย นี่ เต็มพื้นที่ไปหมดเลย ยิ่งแถวนี้นะครับเราก็จะมองเห็นพริกนี่ โอ้โห นี่ครับ จะมองเห็นพริกนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ อืม ครับตอนนี้นะครับก็เห็น ต้นพริกนะ เห็นพริกสีเขียว เต็มไปหมดเลยนะครับ เห็นแล้วนี่ ออกผลเร็วจริงๆเลยนะครับ ไม่ได้นานมากเลย เต็มไปหมดเลย แต่ว่าระยะจาก พริกเม็ดสีเขียวไปเป็น สีแดงนี่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ กว่าจะได้สีแดง โอ้โหแต่ละต้น อ่า เห็นพริก เต็มต้นไปหมดเลยนะครับ พริกซุปเปอร์ฮอต พื้นที่ทั้งหมดสิบกว่าสิบห้าไร่นะครับที่อยู่ในบริเวณตรงนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินเข้าไปหา เจ้าของสวน ออกสีเขียวเต็มไปหมดเลย
ออกหน่อยนึงเลยพี่
โอ้
ยากก็ลบจริงๆทำกันสามคนนี่
นั่นไง
ไม่หวั่นไม่ไหวเลย
สามคนไม่ไหว
เออ
ยากเยอะ
อันนี้ฆ่าหญ้าใช่ไหม
ครับผมขายยาครับ
อ๋อ ฆ่าหญ้าแล้วทีนี้พริกนี่กว่ามันจะเป็นสีแดงนี่นานไหม
ก็ประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับผม
นานเหมือนกัน
อ๋อสิ้นเดือน
ครับ
อาทิตย์
ก็
สิ้นเดือน
สองอาทิตย์
น่าจะอีกเกือบสามสิบวัน
ถ้าถ้าถ้าเป็นสีแดงนี่มาไถอีกรอบนึงเลย
ครับผม
ถ้าเป็นสีแดงก็
เพราะ
<laughs>
แล้วเราจะเก็บพริกตอนไหน
น่าจะดูสิ้นเดือนนี้ว่าแดงก็จะเก็บครับผม
อ๋อแดงก็จะเก็บ
ครับเพราะพริกเพิ่งจะได้แค่สองเดือน กว่า
อ๋อ โอ้เห็นพริกเม็ดใหญ่นี่แบบ
สองคนทำไม่ทันเลย สามคนนี่เนี่ย งานเยอะทำไม่ทันเลย
ต้องต้องหาคนช่วยแล้ว
ครับคนงานหายากด้วยแถวนี้
ที่
แถวนี้ นี่ รับ
เออ
ประกาศรับสมัครคนงานไหมเนี่ย
เว้ย
<laughs> นี่
เขียนป้ายติดเลย
คน คน
เออ
คนงานคนงานอยู่ในไร่นี่มีอยู่สามคนเหรอ
มีสามคนไม่มี
เออ
ไม่มีคนงานอะไรแถวนี้
เออหาคนงานยากเลยอยู่แถวนี้ นี่
ยัง ทำกันสามคน
อ่า
งานไม่ดีเลย
อ๋ออ่า
เดี๋ยวรอเก็บก่อนเก็บนี่ต้องไปหาคนงานมาแล้ว
เออเออเออ
ไม่งั้นมันไม่ทัน
นี่ครับต้นที่ โอ้โหมันดกจริงๆอ่ะต้นเล็กๆนิดเดียวนี่พริกเต็มไปหมดเลย ผมจะไม่นับนะครับว่ามันออกมาทั้งหมด เท่าไหร่นะครับ แต่จะให้ท่านผู้ชมเห็นว่า โอ้โหมัน มันออกแม้แต่ต้นเล็กๆอย่างนี้นะครับเนี่ย ต้นเล็กๆอย่างเงี้ยมีกิ่งเดียวเนี่ยเขาก็ยังเป็น เม็ดพริก ก็ยังเป็นพริกที่ออกมาแบบ โอ้โห ดกจริงๆซุปเปอร์ฮอต พริกซุปเปอร์ฮอตนะครับ นี่ ผมจะให้ดู ต้นนี้ มีกิ่งอยู่ ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเป็นตัวพริกนั้น โอ้โหมีทุกต้นเลยทุกต้นมีพริกทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ครับแถวนี้ก็จะเป็นแถวที่ต้นพริกสูงกว่าที่อื่นนะครับ น่าจะอุดมสมบูรณ์มากกว่า แต่เราก็ จะมองไม่ค่อยเห็นตัว พริกนะครับว่ามันเยอะมากขนาดไหนเนื่องจากว่า ทั้งใบกับทั้งตัวพริกนั้นนะครับ สีเขียวกลมกลมกลืนกันไปหมดเลย แต่เราก็จะมองเห็นถ้าเรา อยู่ใกล้ๆนะครับเราก็จะมองเห็นตัวพริกนะครับนี่ครับ ดกๆมากๆเลย แถวนี้ก็แมลงผึ้งก็เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ผสมเกสรนะครับ นี่เห็นผึ้ง โอ้โหเต็มไปหมดเลยแมลง พริกซุปเปอร์ฮอต ตอนนี้ก็ออก โอ้โหเป็นเม็ดพริก เต็มไปหมดเลย ทุกต้น ดกๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็รอให้มันเป็น เปลี่ยนจากพริกสีเขียวให้เป็นพริกสีแดงก่อนนะครับ เปลี่ยนสีเมื่อไหร่แล้วเขาถึงจะเก็บ เก็บเขาก็ มีวิธีเก็บอีกวิธีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว เขาก็จะเอาพริกไปขาย ขอบคุณมากนะครับที่ รับชมในคลิปนี้อย่าลืม ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ